ความผิดพลาดของสาลาฟี เมื่อเทียบกับแนวทางของสาลัฟและคอลัฟ หนึ่ง กล่าวอ้างตามสาลัฟ แต่ไม่ปฏิบัติเช่นสาลัฟ อุลามาในหมู่สาลัฟ เช่นอิหม่ามมาลิก และอิบนุอับบาส เมื่อพบถ้อยคำในอัลกุรอานที่เกี่ยวกับคุณลักษณะของอัลเลาะห์ เช่น استوى ท่านจะไม่ตีความ ไม่อธิบาย และไม่อ้างสิ่งใดเพิ่มเติม นอกจากยืนยันว่า استوى เป็นถ้อยคำที่เข้าใจได้ในภาษา ส่วน อย่างไร นั้นไม่มีใครรู้ การศรัทธาในมัน เป็นวาญิบ และการถามว่ามันคืออะไร คือบิดอะห์ แต่สาลาฟีในยุคปัจจุบัน กลับแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อคำว่า استوى โดยยืนยันว่าอัลเลาะห์ทรงอยู่ เหนือบัลลังก์ อยู่เหนือฟากฟ้า และแยกจากสิ่งถูกสร้าง ซึ่งล้วนเป็นการเพิ่มเติมถ้อยคำที่สาลัฟไม่เคยกล่าวไว้ และมีลักษณะส่อถึงสถานที่ แม้จะปฏิเสธว่าพระองค์ไม่มีรูปลักษณ์ก็ตาม สอง ปฏิเสธการตีความที่มีเป้าหมายเพื่อปกป้องเตาฮิด บรรดาอุลามาในแนวทางของคอลัฟ เช่นอิหม่ามอัลรอซี และอิหม่ามอัลฮารอมัย เมื่อพบถ้อยคำในอัลกุรอานที่อาจทำให้ผู้คนทั่วไปเข้าใจผิด พวกเขาเลือกใช้แนวทางตะวี การตีความ เช่นตีความคำว่า استوى ว่า ครอบครอง หรือ ปกครอง เพื่อปกป้องศรัทธาแห่งเตาฮิด และป้องกันการเปรียบอัลเลาะห์กับสิ่งถูกสร้าง แต่สาลาฟียุคใหม่ กลับประณามการตีความเช่นนี้ว่า เป็น บิดอะห์ โดยไม่พิจารณาว่า การตีความดังกล่าวนั้นเป็นแนวทางของ อุลามา ผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ซึ่งมุ่งหมายป้องกันอันตรายจากความเข้าใจผิดในหมู่สามัญชน สาม สาลาฟียืนยันถ้อยคำแบบเคร่งครัด แต่เสี่ยงต่อการเปรียบอัลเลาะห์กับสิ่งถูกสร้าง สาลาฟียืนยันถ้อยคำในอัลกุรอานว่า อัลเลาะห์ทรงอยู่เหนือบัลลังก์ และทรงอยู่เบื้องบน โดยไม่ตีความ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ยืนยันหลัก ตั้นสี่ คือการชำระคุณลักษณะของอัลเลาะห์ให้พ้นจากลักษณะของสิ่งถูกสร้าง อย่างชัดเจนและจริงจัง ผลก็คือ คนทั่วไปที่ได้ยินคำว่า อัลเลาะห์อยู่เบื้องบน หรือแยกจากสิ่งถูกสร้าง อาจนึกภาพว่าอัลเลาะห์ ลอยอยู่บนฟ้า หรืออยู่ในที่สูง ซึ่งเสี่ยงต่อการทำให้พระองค์คล้ายกับสิ่งถูกสร้าง โดยไม่รู้ตัว และนี่คือสิ่งที่สาลัฟและคอลัฟต่างพยายามหลีกเลี่ยง สี่ สาลาฟี สับสนระหว่าง นิ่งเฉย กับการตีความแอบแฝง สาลัฟที่แท้จริง เลือกใช้แนวทางตัฟวีด คือการมอบหมายความหมายแก่พระเจ้า โดยไม่อธิบาย ไม่ตีความ และไม่กล่าวเสริมสิ่งใดจากถ้อยคำเดิม ในทางตรงข้าม สาลาฟียุคใหม่ กลับพูดถึงคำว่า استوى ด้วยถ้อยคำที่คล้ายการตีความ เช่น ทรงอยู่ข้างบน แยกจากสิ่งถูกสร้าง หรืออยู่ในทิศเบื้องบน แม้จะอ้างว่าไม่ตีความก็ตาม ซึ่งถ้อยคำเหล่านี้ ไม่มีปรากฏอยู่ในอัลกุรอานหรือซุนนะห์ และถือเป็นการเติมคำใหม่เข้าสู่หลักอะกีดะห์